ซินแสหมิงนะครับได้มีโอกาสนะครับเดินทางไปจัดฮวงจุ้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยออฟฟิศฮวงจุ้ยคอนโด นะครับหรือว่าสถานประกอบการต่างๆให้กับคุณลูกค้ายังต่างประเทศอยู่บ่อยครั้งนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยในต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยก็ตามนะครับตอนนี้มันอยู่ในฮวงจุ้ยยุคที่เก้าแล้วถ้าเราจัดบ้านให้ดีมันก็จะดึงพลังงานที่ดีเข้ามาส่งเสริมให้กับผู้ที่อยู่อาศัยให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง แต่มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกกับทุกท่านคือมีหนึ่งทิศนะครับคืออย่างนี้อธิบายให้ฟังก่อน น้ำเนี่ยตามหลักฮวงจุ้ยคือโชคลาภเวลาซินแสไปดูฮวงจุ้ยไปแก้ฮวงจุ้ยเนี่ยก็จะหาตำแหน่งโชคลาภของบ้านนั้นๆแล้วกระตุ้นด้วยการเคลื่อนไหวที่ดีแล้วก็อาจจะมีน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำล้นน้ำพุหรือว่าตู้ปลานะครับที่จะทำให้พลังงานมันเคลื่อนไหวเพื่อดึงโชคลาภเข้าบ้าน แต่มีอยู่ทิศหนึ่งครับนะครับของเอ่อตามหลักฮวงจุ้ยที่ห้ามตั้งน้ำโดยเด็ดขาด ทราบไหมครับทิศอะไร นั่นคือทิศใต้ ทิศใต้เป็นทิศเดียวนะครับที่ห้ามตั้งน้ำทิศอื่นเนี่ยเมื่อก็เอาเข็มทิศจีนวัดและคำนวณออกมาตำแหน่งไหนโชคลาภเนี่ยก็ให้ตั้งน้ำกระตุ้นโชคลาภได้แต่ทิศใต้เป็นทิศเดียวที่ห้ามตั้งน้ำตั้งแล้วมักจะเกิดความวุ่นวายตามมานะครับนี่คือสิ่งที่เป็นเคล็ดลับอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ